ครับ ตอนนี้มาอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าแล้วครับ นี่เครื่องซื้อตั๋ว รถไฟที่ผ่านนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไงไป ลองซื้อกันครับ นี่
แหม ไปกันเลยค่ะ อ้าว ก่อนอื่นหยอดตังก่อน
นี่ครับ
กดเลขสี่สองอ่ะแล้วก็หยอดตังค์ไป
หยอดเหรียญ กดแล้วครับ กดไปครับ แล้วก็หยอดเหรียญนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับตั๋วครับ นี่ตั๋ว
อ่า เดี๋ยวเอาเงินทอนด้วยค่ะ
โอ้ยเย็นมาก ลองมาจับดูสิ
ลองจับดู โอ้ย ในช่องนี้เย็นมาก แต่นั้น
ครับ นี่ครับ
นี่ก็คือที่สถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปทางนี้